กับช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนรักเก่าๆ
พี่จ๋าพี่อยากกินนมไหมจ๊ะ
โอ้อยากกินสิจ๊ะ
เอานมอะไรดีจ๊ะพี่
บอกเลยนะว่าเห็นปุ๊บอยากจะบีบนมทันทีเลยเนี่ย
บีบสิจ๊ะเขาบีบคล่องเลยยี่ห้อเนี้ย
อื
จ้ะพี่
ม
ได้แล้วค่ะลูกค้าค่ะ
เป็นคนเดียวที่เล่นแล้วดูเป็นธรรมชาติที่สุดเลย นมจ้านมจ้ากินนมไหมจ๊ะ
เช็ดของเช็ดอะไร
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะ
ครับผม
อ้าว แล้วนี่โต๊ะอะไรเนี่ย
อ๋อนี่โต๊ะส่วนกลางครับผมเขามาตั้งเอาไว้
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
เอาถ้าลูกค้าเรามาก็นั่งได้
เอาแล้วลูกค้าร้านนู้นมา
ก็นั่งได้เหมือนกันครับ
มันนั่งรวมโต๊ะเดียวกันเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นโต๊ะส่วนกลาง
มันถือดีเกินไปแล้วของเรามาก่อนเข้าใจไหมเน่งทำไมไม่บอกเขาไปอะ
นี่โวยวายอะไรเสียงดังแต่เช้า
ทำไมมีปากจะพูดพูดไม่ได้หรือไง
เฮ้ย
เนี่ย
กูยืนฟังมึงแพร่มอยู่นานแล้วนะ หุบไปเลย
หูปาก
ปาก ใช่รู้ก็เนี่ยฮะ
จมูก
กูบอกกับมึงเลยนะเว้ย มึงอย่ามองกูโบ กูเคยกินตะโก้มาก่อนนะมึง
นี่ผัวมึงรั่วป่ะเนี่ยฮะ
กูไม่ใช่กระมัง มึงไม่ถึงกูหรอกกูบอกให้
ใช่กูไม่ถึงจริงๆไปซะ
มึงไม่ถึงกูหรอก
ไม่มีใครถึงเลยพี่
เดี๋ยวมีเรื่อง
ขอร้อง
ไปเถอะ
อย่าผลักอย่าผลัก
ทำไมผลักแล้วทำไม
ล้มมาดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอางี้นะของครึ่งใครครึ่งมันครึ่งนี้ของฉันครึ่งนั้นของแกก็เอาไป
มันก็แล้วแต่ด้วยไงถ้าลูกค้าไม่มีอ่ะ
แบ่งกันเลย
ทำไม
บ้านนั้นลูกค้าไม่มีก็ต้องโต๊ะมันก็ต้องเป็นของบ้านนี้ด้วย
ไม่เกี่ยวฝั่งนี้ของฉันเดี๋ยวลูกค้ามาฝั่งไหนก็อยู่นั่งฝั่งนั้นไอ้เหน่งดูเดือนดูแลให้ดี
มานี่มา
ได้ครับได้ครับ
ร้านนี้ครับยาย
นี่ ครับจะบอกให้นะ
เดี๋ยว ผิดหรือเปล่าเล่นผิดหรือเปล่าคนแก่มันต้องเดินหลังค่อมมันต้องเดินสั่นทำไมหลานมาสั่นทั้งตัว
พี่หนุ่ยเนี่ยนี่ยุคไหนแล้วพี่ไอ้หนู
ครับยาย หาแต่อะไรเหนื่อยๆมาให้กูตลอดเลย
คุณยายนั่งนี่จ้ะ
ยายนั่งนี่เลยยาย
คุณยายนั่งนี่หลานนั่งนี่หลานนั่งนี่
ยายนั่ง
ไอ้หนูมีเตาแก๊สขายไหมลูก
เตาแก๊สมี
เตาแก๊สมันเป็นยังไงมันดีไหมที่นี่
รุ่นนี้ไหมคะนี่รุ่นนี้สุดยอดครับ
นั่นคือ
สวยทันสมัย นี่คือเกาแต๊ด
เตาแก๊ส
เตาแก๊สคือยายต้องการเตาแก๊ส
ไอ้หนูเตาแก๊สที่ว่าเนี่ย
เตาแก๊สนั่นมันมีสองหัวอ้าว
มันมีสองเตาครับผม
อ๋อเหรอ
แล้วตั้งโต๊ะก็ได้
ไอ้หนู คุยดิ
พี่ครับ พอดีว่าผมอยากจะถามพวกข้อมูลนะว่ามันมีอะไรบ้างในร้านเนี่ยละอะไรดีอะไร
มีปัญหากับเรื่องเส้นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ฮะไม่ฮะมันเป็นอย่างนี้จะเกิด
เตาแก๊สรุ่นใหม่ฮะ
นี่
ไม่มีเปลวไฟไม่มีควันด้วยแล้วก็ตั้งโต๊ะได้ หรือจะฝังเลยก็ได้ฝังเป็นแบบ built-in ก่อปูนขึ้นมาได้เลยครับ
เข้ารูป
ในร้านมีน้ำมันมวยไหม
น้ำมันมวยเอาไปทำอะไรฮะ
ไอ้หนู
จ๋า
มีนี่ไหมลูก
มีอะไรครับยาย
ลำพัง
ลำพังมันจะเงียบแต่ถ้าลำโพงมันจะเสียงดังหน่อย
เนี่ยแหละลูกเอ้ย มีไหม
ลำโพง เด้งครับผมจัดลำโพง
จัดไป
มาให้ยาย มา นี่ ยายต้องชอบพกพาสะดวกสบาย
จริงเหรอ
จริงครับยาย
ไอ้หนูชอบไหมลูก
โอ้ยชอบมากเลยครับยาย ผมว่าลำโพงตัวนี้มันจะต้องเหมาะกับบ้านเรา
เฮ้ยหลานผมชอบ หลานยายชอบเชียบ
เนี่ยน่าสนใจไหนมันมีอะไรบ้าง
เหมือนหลานจะตายก่อนยายนะ นี่เอางี้เดี๋ยวเปิดฟังเสียงก่อนเลยดีกว่าเปิดเสียงหน่อยลูกเปิดหลานเปิดเสียง
สุดแล้วนี่สุดแล้ว สุดแล้วนี่
ไอ้หนูไม่เอา บอกให้เบาเพลงมีความสุขนี่มันเพลงเปิดงานศพ บ้าหรือเปล่า
ชีวิตดีๆมันจะงานศพได้ไงอะ
ดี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  ดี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 
เอามาเผามึงไอ้แก มึงดูถูกเพลงกูเหรอ
ไอ้หนูใจเย็นลูกใจเย็นก่อนลูกไอ้หนูไอ้ลำโพงเนี่ยมันสามารถเชื่อมเพลงได้ทุกเพลง
ทุกเพลงนี่ใช้ได้หมดเลยนะเครื่องนี้ดีมาก
ไอ้หนู
พกพาสะดวกเบาด้วย
อยากฟังเพลงอะไรลองได้ลองลำโพง
เพลงเอาเพลงกำลังดังเลยยาย
เพลงอะไร
เพลงมือลั่นมือลั่น พี่
ไอ้หนู
ยานขาดหรือเปล่า
เอามีแบบเพลงเต้นๆไหมลูกเพลงเต้นๆ
เพลงเต้นมี
ตาเอ้ย เอ้ย
เขามาร้านใครเนี่ย จะได้ไปต้อนรับถูก
เดี๋ยวหนูช่วย
อีกนิดเดียวนะ
เอ้ย
ยายระวังหน้าหายนะยายยายมาร้านไหนยายร้านนมใช่ไหมยาย
มาร้านนมลูก
โอเค
นั่งเลยจ้ายาย
นั่งก่อนเลยครับยาย
จริงไหมคะพี่คะ ยายรับอะไรดีจ้ายาย
เฮ้ยตัวมาเฮ้ยใช่เฮ้เฮ้
ยายเอาอะไรดีจ๊ะยาย
เอาอะไรดี
เฮ้เฮ้เฮ้จ้าจ้า
เอาอะไรดีลูกจันเจ้า
อ๋อนี่น้องคุณจันเจ้าที่บอกว่าที่อยู่สุพรรณใช่ไหม
เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูเฮ้ยหลานของเขามึงเอาไปไหน
ขยันเอาออกมาทางค่าตัวก็ไม่เคยให้ลูกกู
เฮ้ยเอามานี่
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
น้องจันเจ้า
ฮะ
โถแม่คุณเอ้ยพ่อมันไม่เลี้ยง เป็นไงเดี๋ยวยายดูก่อนนะนั่งดูได้เลยนะ
ใช้ได้
ยายเอาอะไรดีจ๊ะ
เอาหนูได้ไหมลูก แจ่มเลย
ตาเอาอะไรจ๊ะ
มีนมสีชมพูไหมลูก
มีสิจ๊ะเอานมชมพูเหรอจ๊ะ
นมชมพูจ้ะ
เอานมชมพูแล้วเอาขนมปังบีบนมด้วยไหมจ๊ะ
อุ้ยใส่น้อยๆจ้ะเดี๋ยวตาเสียวจ้ะ
เดี๋ยวตาเสียว
จ้ะ
แม่แก
จะหึงทำไมเล่า
มึงนี่มันเจ้าชู้ไม่เลิก
นมชมพูนะจ๊ะตา
ชมพูชมพูเลย
เฮ้ย เชื่อม ที่ปิด
เอาเลยตาสบายเลยนะจ๊ะ
เพลงนี้
เพลงนี้
เลยหนู
เอ้า
โอ้จะมาดูอองตอง เป็นตะมันยกร่องแผ่นงอ
ซื้อได้นะ ได้เยอะใหญ่
เฮ้ย
ใช่
อย่านะถ้ามากับหลานฉันนะ
ยาย
เสียงดังใช่ไหมยาย
ใช่
หนวกหูใช่ไหมตา
กินไม่ได้เลย
ทำไม
นี่เราต้องแชร์โต๊ะกันเนี่ยทำไมไม่รู้จักเกรงใจบ้างเกรงใจมันเป็นสมบัติผู้ดีนะเราเนี่ยทำไมใส่เสียอย่างนี้นะฮะ
ปากดีนะเธอเนี่ยฮะ
ปากดี
อย่าดีแต่ปากได้ไหม
โอ้โหปากดีเหรอปากดีพุยโอ้
มึงถุยขนาดนี้ไม่ต้องถอดหัวหรอก
นี่อยากจะ
พุย คนอย่างเธอ กล้าไหมเธอกล้ากับฉันไหม
เอาสิ
เอาสิมาสิเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โหนี่ออกมาทั้งกระเดือกก็ว่า
เธออย่ามาทำพูดดีอย่ามาทำปากดีไม่ใช่ของของเธอทั้งหมดหรอกบางอย่างเธอก็แย่งเขามา
เฮ้ย
แย่งอะไรร้านนี้เปิดเองอย่ามาพูดมั่ว
ผัวของเธอนะเธอก็แย่งเขามา
ไม่เคยแย่งมาเอง
พูดไปสิบริบูรณ์
อะไรพี่พี่ช็อตทำไมเนี่ยพี่
เธอพูดไปสิ ว่าทำไมจากฉันอะเพราะอะไร ฮะ ฉันจะพูดเยอะกว่านี้ไหม คนอย่างเธอมันก็อย่างนี้แหละ ได้หน้าแล้วก็ลืมหลัง ใช่สิสายเหลืองของเราอะ
พี่นุ้ย
มันดึงเธอไว้ไม่ได้
พี่นุ้ย
อะไร
พี่ก็บอกไม่ใช่เหรอว่าลูกพี่ดูรายการนี้
ภาพและเสียงที่ทุกคนเห็นอยู่นี้พี่นุ้ยเขาฝากมาบอกว่าคือการแสดงเท่านั้นนะคะ